เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่าเวลาเราถามอะไร AI ง่ายๆ แค่ครั้งเดียวเนี่ยมันกินไฟขนาดไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความต้องการพลังงานที่มหาศาลสุดๆของ AI ที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโลกพลังงานที่เราเคยรู้จักไปเลยครับ เปิดมาด้วยคำพูดที่แบบโอ้โหทรงพลังมากเลยครับ เคลูตนิกบอกไว้ว่า ถ้าอเมริกาอยากจะเป็นมหาอำนาจต่อไปนะ ต้องมีขีดความสามารถด้านนิวเคลียร์และพลังงานที่แข็งแกร่ง มันบอกเลยเรา มันบอกว่าสมรภูมิรบยุคต่อไปเนี่ย ใครคุมพลังงานคนนั้นคุมเกมครับ ไม่ใช่แค่เรื่องดิจิตอลอย่างเดียวแล้ว แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้เรื่องนี้มันพีคขึ้นมา ก็ตัวเลขนี้แหละครับ ความจริงที่น่าตกใจก็คือ Data Center ของ AI เนี่ย มันกินไฟมากกว่าที่เราเคยประเมินกันไว้ถึง 3-5 เท่า นี่คือความต้องการพลังงานในระดับที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนเลยครับ
พอมีความต้องการมหาศาลแบบนี้เข้ามา มันก็เลยเกิดเป็น Ecosystem หรือระบบนิเวศพลังงานแบบใหม่ขึ้นมาครับ ซึ่งก็มีผู้เล่นหลักๆ อยู่ 3 กลุ่มด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับพวกเขากัน The Powerhouses The Enablers และ The Trailblazers ครับ
โอเค มาที่กลุ่มแรกกันเลย The Powerhouses ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะ พวกนี้คือยักษ์ใหญ่ครับ เป็นเหมือนเสาหลักของระบบเลย ป้อนไฟให้ตลอด 24 ชั่วโมงแบบไม่มีหยุด ซึ่ง AI เนี่ยขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยจริง ๆ
ในกลุ่ม Powerhouses เนี่ยมีตัวเป้งๆ อยู่ 2 เจ้าที่น่าสนใจมาก ลองนึกภาพตามนะ เหมือนเป็นนักลงทุนคนละสไตล์เลยครับ เจ้าแรกคือ Vistra อันนี้มาแนวแบบกระจายความเสี่ยงมีทุกอย่างในพอร์ตทั้งก๊าซถ่านหิน นิวเคลียร์ แต่อีกเจ้าคือ Constellation Energy นี่คือมาแนว Specialist เลย คือเทหน้าตักไปที่นิวเคลียร์อย่างเดียวเลยครับ
เจาะลึกที่ Vistra หรือ VST กันก่อน จุดเด่นของเขาเลยนะ คือโรงไฟฟ้าแบบที่เรียกว่า dispatchable ครับ แปลง่ายๆ ก็คือสั่งปุ๊บติดปั๊บ อยากได้ไฟตอนไหนก็ผลิตให้ได้เลย ไม่ต้องรอฟ้าฝนเป็นใจ นี่แหละที่ทำให้หุ้นเขาโตเร็วมาก แต่แน่นอนมันก็มีจุดอ่อนนะ คือรายได้เนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงตามราคาเชื้อเพลิงเลยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าความยืดหยุ่นไม่ใช่สิ่งที่เรามองหาล่ะ ถ้าเราต้องการความนิ่ง ความเสถียรแบบสุดๆ ก็ต้องนี่เลยครับ Constellation Energy หรือ CEG เขาคือกระดูกสันหลังของวงการ AI เลยก็ว่าได้ เพราะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของเขาเนี่ยป้อนไฟได้แบบนิ่ง ๆ ตลอดเวลา แถมยังคลีนด้วยนะ เหมาะกับ Data Center ที่แบบห้ามดับแม้แต่วิเดียว แต่ก็นะ ความเสี่ยงก็มี คือค่าดูแลรักษามันมหาศาลแล้วก็อ่อนไหวกับเรื่องความปลอดภัยมากๆครับ
พักจากพวกยักษ์ใหญ่ผลิตไฟ มาดูกลุ่มที่ 2 กันดีกว่า The Enablers กลุ่มนี้คือผู้สนับสนุนเบื้องหลังครับ เป็นเหมือนเส้นเลือดที่คอยส่งสารอาหารไปทั่วทั้งระบบเลย ตั้งแต่วัตถุดิบไปจนถึงระบบ support ต่างๆ
ดูภาพนี้แล้วจะเข้าใจเลยครับว่า supply chain ของพลังงาน AI มันทำงานยังไง มันเริ่มจากต้นน้ำเลยนะ คือ Cameco ที่ไปขุดยูเรเนียมมา ยูเรเนียมนี้ก็ถูกส่งไปที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงาน และพลังงานไฟฟ้าที่ได้เนี่ยก็ส่งไปให้ Data Center ใช่ไหมครับ แต่พอ Data Center ทำงานมันก็ร้อน ก็ต้องมี Vertiv มาคอยระบายความร้อนให้อีก เห็นไหมครับว่ามันต่อกันเป็นทอดๆ ขาดใครไปไม่ได้เลย
ก่อนจะไปต่อมีศัพท์คำหนึ่งที่ต้องรู้กันก่อนเลยคือคำว่า Super Cycle เอาง่ายๆเลยนะ มันคือภาวะที่ของอย่างหนึ่งเนี่ย คนอยากได้กันเยอะมากๆ แต่ของมีไม่พอ แล้วก็เป็นแบบนี้นานเลยนะทำให้ราคาพุ่งขึ้นไม่หยุด ซึ่งตอนนี้สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นกับยูเรเนียมครับ พอเกิด Super Cycle ของยูเรเนียมปุ๊บ คนที่ยิ้มเลยก็คือ Cameco หรือ CCJ เนี่ยแหละครับ เพราะเขาเป็นผู้ผลิตยูเรเนียมรายใหญ่ที่สุดในโลกที่อยู่ในตลาดหุ้นเลยนะ คือได้ประโยชน์เต็มๆจากเทรนด์นี้เลย ยิ่งตอนนี้ชาติตะวันตกพยายามเลิกพึ่งพารัสเซียด้วยนะ โอ้โห เข้าทางเลย แต่ความเสี่ยงก็ชัดเจนครับ คือธุรกิจมันอิงกับราคาสินค้าโภคภัณฑ์ล้วนๆ ซึ่งเราก็รู้กันดีว่ามันผันผวนสุดๆ จากเรื่องเชื้อเพลิงร้อนๆ มาดูอีกปัญหาที่ร้อนไม่แพ้กันดีกว่า นั่นคือการระบายความร้อนครับ และเจ้าพ่อในเรื่องนี้ก็คือ Vertiv หรือ VRT นี่เอง มีคนพูดติดตลกเลยนะว่า ถ้าไม่มี VRT ก็ไม่มี AI ที่ฉลาดขึ้นหรอก เพราะยิ่ง AI เก่งชิปก็ยิ่งร้อนเป็นเตาอบเลยครับ ระบบ Cooling ของ Vertiv เลยกลายเป็นของที่แบบ must have ไปแล้วอะแต่ความเสี่ยงคือหุ้นเขาก็ร้อนแรงตามไปด้วย คือราคาสูงแล้วนะ แล้วก็ต้องพึ่งพางบลงทุนจากฝั่ง Data Center แบบเต็มๆเลย และแล้วก็มาถึงกลุ่มที่ผมว่าน่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้วครับ The Trailblazers พวกนี้คือกลุ่มบุกเบิกครับ เป็นพวกที่เดิมพันกับเทคโนโลยีแห่งอนาคต ที่ถ้าทำสำเร็จนะ อาจจะเปลี่ยนโลกพลังงานไปเลยก็ได้ ดูกราฟนี้แล้วเข้าใจเลย นี่คือแก่นของกลุ่ม Trailblazers ครับ High Risk High Reward เสี่ยงสูงแต่ถ้ามาเนี่ยผลตอบแทนก็คือเปลี่ยนโลกอะครับ แต่ถ้าเจ๊งก็คือศูนย์เลย วัดใจกันสุดๆ มาดูดาวรุ่งดวงแรกกัน OKLO ไอเดียของเขาคือโคตรล้ำเลยครับ คือจะสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ไซส์มินิสำหรับ Data Center แต่ละที่ไปเลย แล้วโมเดลธุรกิจก็ฉลาดมากนะ คือเขาไม่ได้จะขายเตาปฏิกรณ์นะครับ แต่เขาจะขายไฟที่ผลิตจากเตานั้น เป็นรายได้แบบยาวๆไปเลย ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ความเสี่ยงใหญ่หลวงเลยก็คือ ตอนนี้ทุกอย่างยังอยู่บนกระดาษครับ เทคโนโลยียังไม่ผ่านการอนุมัติ แล้วก็ยังไม่มีรายได้เลยสักบาท มาดูอีกเจ้า EOS เจ้านี้กำลังแก้ปมใหญ่ของพลังงานสะอาดเลยครับ ก็คือความไม่แน่นอนของมันนั่นแหละ แดดไม่มี ลมไม่มา ก็จบ แต่ EOS เขากำลังพัฒนาแบตเตอรี่ขนาดยักษ์ที่เก็บไฟได้นานมากๆ เพื่อให้มีไฟใช้ตลอดเวลา ซึ่งสำหรับ Data Center ที่ต้องการความนิ่งแบบ 100%นะ นี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลย แต่ความเสี่ยงก็สไตล์ Trailblazer ครับ เทคโนโลยียังใหม่มาก แล้วก็ยังอยู่ในช่วงเผาเงินอยู่ครับ โอเค พอเราเห็นทั้ง 3 กลุ่มแล้ว น่าจะเริ่มเห็นภาพใหญ่ที่ชัดขึ้นแล้วนะครับว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องของบริษัทใดบริษัทหนึ่งอีกต่อไป แต่มันคือระบบนิเวศใหม่ของพลังงานเลยที่ทุกส่วนมันเกี่ยวข้องกันหมด นี่คือบทสรุปของทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลยครับ เห็นไหมครับว่ามันมีครบทุกแบบ ตั้งแต่กลุ่ม Powerhouses อย่าง VST กับ CEG ที่เป็นสายมั่นคงเสถียรมาที่กลุ่ม Enablers อย่าง CCG กับ VRT ที่โตไปตามกระแสตาม Cycle
และสุดท้ายคือกลุ่ม Trailblazers อย่าง OKLO กับ EOS ที่เป็นสายซิ่ง เดิมพันกับอนาคต เสี่ยงสูงลิ่ว แต่ถ้ามาทีก็คือรวยเลย นี่แหละครับโฉมหน้าผู้เล่นในสนามพลังงานยุค AI
สุดท้ายอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่ AI มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆ บางทีปัญหาใหญ่ที่สุดของเรา อาจจะไม่ใช่การเขียนโค้ดให้มันเก่งขึ้น แต่เป็นการหาปลั๊กไฟที่จะเสียบให้มันทำงานต่อไปได้ ก็เป็นได้นะครับ